Les commerces Les commerces เกี่ยวกับร้านค้านะคะ การซื้อการขายเกี่ยวกับการธุรกิจ เรามาดูนะคะว่าในกลุ่ม Les commerces มีคำศัพท์อะไรที่น่าสนใจบ้าง เริ่มที่คำที่หนึ่งนะคะ La boulangerie La boulangerie La boulangerie ก็คือร้านขายจำพวกขนมปัง La fromagerie La fromagerie ก็จะขายพวกชีส La boucherie La boucherie ก็จะเป็นร้านขายจำพวกเนื้อสัตว์ Une épicerie Une épicerie เวลาอ่านก็จะมีการเชื่อมเสียงนะคะ เป็น une épicerie เป็นร้านขายเกี่ยวกับพวกเครื่องเทศ พวกพริกต่างๆ La pâtisserie La pâtisserie เป็นร้านขายขนม เหมือนพวกเบเกอรี่ต่างๆนะคะ Le traiteur Le traiteur จะเป็นร้านขายจำพวกอาหารการกินนะคะ ถ้านึกถึงที่เมืองไทยก็จะเป็นเหมือนร้านขายข้าวแกง แต่ก็ไม่ไม่ใช่เลยทีเดียวนะคะ จะเป็นร้านอาหารแบบขายพวกอาหารสำเร็จรูป คือซื้อแล้วก็เอาไปกินที่บ้านนะคะ La charcuterie La charcuterie จะเป็นร้านขายผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเนื้อหมูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกไส้กรอก พวกแฮมต่างๆ La librairie La librairie La librairie ก็คือร้านขายหนังสือ La poissonnerie La poissonnerie เป็นร้านขายพวกปลา Le magasin de fleurs Le magasin de fleurs ร้านขายดอกไม้ La bijouterie La bijouterie ร้านขายเครื่องประดับ La parfumerie La parfumerie ร้านขายน้ำหอม Une papeterie Une papeterie ร้านขายกระดาษ ร้านขายเครื่องเขียน Un bureau de tabac Un bureau de tabac ร้านขายยาสูบ Un kiosque à journaux Un kiosque à journaux ร้านขาย นิตยสาร ร้านขายหนังสือพิมพ์ La laverie automatique La laverie automatique เป็นร้านเออเป็นร้านบริการซักอบรีด แต่ก็จะเป็นแบบหยอดเหรียญนะคะ คือเราเข้าไปซักไปใช้บริการด้วยตัวเอง Le pressing Le pressing ร้านซักอบรีด ร้านซักแห้ง Une agence de voyage Une agence de voyage ถ้าเวลาอ่านก็จะมีการเชื่อมเสียงนะคะ เป็น une agence de voyage ก็เป็นร้านตัวแทน ให้บริการเกี่ยวกับการท่องเที่ยว Le salon de coiffure Le salon de coiffure ก็เป็นร้านเสริมสวย Une confiserie Une confiserie ก็จะเป็นร้านขายพวกแบบขนมลูกอมของหวานต่างๆนะคะ La cordonnerie La cordonnerie เป็นร้านซ่อมรองเท้าเครื่องหนังต่างๆนะคะ La cordonnerie La mercerie La mercerie เป็นร้านขายผลิตภัณฑ์เครื่องเย็บปักถักร้อย La pharmacie La pharmacie ร้านขายยา La quincaillerie La quincaillerie La quincaillerie เป็นร้านขายอุปกรณ์ช่าง Un supermarché Un supermarché ก็คือซูเปอร์มาร์เก็ต Le magasin d'optique Le magasin d'optique ก็คือร้านขายแว่นตา Un magasin de fruits et légumes Un magasin de fruits et légumes ก็คือร้านขายผลไม้และผัก Le salon d'esthétique Le salon d'esthétique ก็เป็นเหมือนร้านเสริมความงามนะคะ ยังไงลองไปทบทวนกันดูนะคะ